เป็นบ่แบบเวลาลิ้นลิ้นเครื่องให้น้อยแล้วก็เว้าแบบมีข่อยมีเจ้าอะนะ
ถือถือใจบ่น้องน้ำผึ้งดีใจบ่ ว่าดังๆเนี่ย
ดีใจเนาะ
<laughs> เพิ่นมักเว้าคอยเนาะดีใจเพิ่นว่า
อืม บ่บางทีเราเว้าคอยก็เป็นนำเราบ่ทันลืมสะแสงอะนะ
โดย
โดย
โดนๆหาข่าวมาเทื่อหนึ่ง
จักหน่อยเพิ่นก็สิลืมเนาะเพราะว่าแม่แสงสิเข้ามาหา
สบายดี
สบายดีเด้
พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเนาะ
อ
เลย มื้อนี้เฮาก็มีภารกิจเนาะสิมาต้มข้าวเปียกในเรือนน้องน้ำผึ้งเพิ่นเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นได้มอบหมายให้เฮาซื้อข้าวเปียกมาต้มซื้อน้องๆเพิ่น
มาเฮ็ดกินสู่น้องเพิ่นกินเนาะ
โดย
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 มื้อนี้เฮาก็ซื้อเครื่องซื้อของมาหลายอยู่เนาะ
เพิ่น โดย
โดย ก็ อันนี้
เนาะเครื่องก็มีข้าวเปียกเนาะแล้วก็มีลูกชิ้นมีอันหมูยอแล้วก็มีน้ำมีผักมีหยังเนาะ
มี ยอ
มีกระดูกหมู
ตาม
น้ำปลาซีอิ๊ว
พร้อมเนาะ
โดยมีกระดูก
โดย
น้ำส้มสายชูเนาะ
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนน้องน้ำผึ้งเลยเนาะก็กำลังสิพากันต้มข้าวเปียกเนาะตอนนี้กำลังดังไฟอยู่เนาะ
ครบหมด โดย
ไปติดตามหัดต้นกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
โอเคเนาะขอต้นไป หัวหมูก่อนเนาะ
เลย
โดย
น้องน้ำผึ้งเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะสิต้มข้าวเปียกสู่เพิ่นกินเลยเนาะ
โดย
เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่
โดย
ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเนาะลูกเนาะพอดีเลยเนาะกินข้าวเปียก
โดย
น้ำนะช่องบ่
เพราะว่าเฮ็ดกินแล้วเราก็ได้แบ่งไปให้แม่ตู้คำเนาะแล้วก็ป้านางแล้วก็น้องคำสุกนำ
แม่น
โดย
อยู่เตาถ่านเนาะ
โดย ตอนนี้ค่ะก็สิพากันไปต้มข้าวเปียกกันเลยเนาะทุกคน โดย
ไว้ไว้ไว้ลิ้นไว้ลมน้ำเราเด้อเวลาอยู่คนเดียวลม
ตอนนี้ก็ทางเอื้อยแสงเพิ่น มอบตุ๊กตาให้น้องน้ำผึ้งอยู่เนาะทางนี้ก็
น้องน้อง น้องน้องน้ำผึ้งบ่ได้เป็นบ่แบบเวลาลิ้นลิ้นเครื่องให้น้อยแล้วก็เว้าแบบมีข่อยมีเจ้าอะนะ
ถือถือใจบ่น้องน้ำผึ้งดีใจบ่ ว่าดังๆเนี่ย
ดีใจเนาะ
<laughs> เพิ่นมักเว้าคอยเนาะดีใจเพิ่นว่า
อืม บ่บางทีเราเว้าคอยก็เป็นนำเราบ่ทันลืมสะแสงอะนะ
โดย
โดย
โดนๆหาข่าวมาเทื่อหนึ่ง
จักหน่อยเพิ่นก็สิลืมเนาะเพราะว่าแม่แสงสิเข้ามาหาตลอดอยู่ดอก
โดย เดี๋ยวเฮาสิเลาะเบิ่งทางในก่อนเนาะว่าทางแม่เพิ่นโบกเพื่อนแล้วหรือยังเนาะโดย ก็สิได้ยินเสียงไก่นะพี่น้องสบายดีป้าแตง
อานนท์กินบ่อันขนมนี่นะ ดวง
สบายดี
กินอยู่น้อยนึงอานนท์
กินอยู่บ่เพิ่นเพิ่นมักกิน
โดย เลาะเบิ่งกัน
มันบอกให้ต้ม
สบายดีบาจำมั่ม
สบายดี
น้องอุทัยเออ เลิกเวียกแล้ววะนี่ กินข้าวเที่ยงแล้ว
ลองเฮียนเบิ่งเด้อ นี่ ลองเฮียนโบกเฮียนผัด ถึงสิได้เป็น
จะกินข้าวเที่ยงแล้ววะ โอ้พอดีทาเอื้อยต้มข้าวเปียกแล้วกินนำกันเลยเนาะจังไปเวียกเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังโบกพาสุดท้ายเนาะนี่ จะร่อยก็แล้วเนาะแล้วมื้อนี้น้องอุทัยนอนใส่เข้าไปนอนแล้วบ่ห้อง กลางคืนมาจะนอนผู้เดียวบ่ กลางคืนมาเพิ่นนอนผู้เดียวเนาะตื่นมื้อเช้ามาแล้วกู้บ่นี่ ฮะ
บูชามาคือ
เออ โอ้ เพิ่นตื่นนอนมาแล้วเพิ่นก็กู้เนาะยามกลางคืนเพิ่นก็นอนอยู่นี่นอนผู้เดียวหรอวะ โอ้เพิ่นนอนผู้เดียวเพิ่นเนาะน้องสาวไปนอนอยู่ไส
นอนเฮือนป้า
นอนเฮือนป้าบ่ แม่นบ่ป้าบ่ <laughs> เอื้อยก็จื้อแน่บ่จื้อแน่เนาะพี่น้อง เฮือนน้องอุทัยเนาะจะหน่อยก็แล้วเนาะใกล้สิแล้วแหละ โบกแล้วก็ ใส่บานประตูแล้วก็ติดกะโลเนาะโดย สร้างเพิ่นก็พักผ่อนกินข้าวเที่ยงเนาะก็สิกินข้าวเปียกเนาะข้าวสะดวงนี่แหละเนาะโดย ทางเอื้อยเพิ่นก็กำลังขั่วหมูอยู่เนาะ สาวหลาใหญ่เพิ่นกำลังขั่วหมูอยู่สบายดีสาวหลาใหญ่
สบายดี
โดย
เอาเงินมา
<laughs> อันทางนี้ก็เพิ่นมาปูนไว้เนาะเพิ่นสิโบกโดย ตอนนี้ก็กำลังสิตัดหมูยอ
กินบ่ลูกกินบ่ กินขนมคือได้บ่ แซนด์วิชนะบ่กินบ่ เอายัง เอาไปเมื่อสามสองก็ได้
เดี๋ยวเราสิใส่ต้มข้าวเปียกสามอันเนาะหมูยอแล้วก็สิเอาไว้ให้น้องเพิ่นทานนำเนาะสองอันโดย เสียงกะสิสับสนในเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าอยู่กันหลายคนเนาะมีเด็กน้อยอยู่นำก็สิสับสนแหน่จักหน่อย
แม่น มื้อนี้เด็กน้อยเต็มเลยเนาะบ่มีแต่น้ำผึ้งได้น้อยมื้อนี้ไปจักไซมอนไปจักอนนท์
โดย แซลมอนก็มามื้อนี้ เพิ่นพักโรงเรียนเนาะเอ้ย
บ่มีคนเอาเพิ่นแม่นเพิ่นพักโรงเรียน
เพิ่นเซ็งพักเรียนหนึ่งแล้วแล้วเพิ่นพัก
แม่น
โดย
พักโรงเรียนอาทิตย์หนึงแหละได้เอามานำ
โดยโดย โดยป้าน้องน้ำผึ้งคือเปียผมให้ตุ๊กตางามแท้นี่
เรียกผมงามบอก
งาม
เพิ่นสร้างเห็นอันนี้อันนี้ลูกยังสิเอาไว้อยู่บ่นี่หรือว่าทิ่ม
น้องเพิ่นมักลิ้นเนาะ
อันนี้เอาไว้ใส่เนาะหน่วยเอาไว้ใส่เก็บไว้ให้เพิ่นตัวใดลูกบ่นั่นแหละแม่สิเก็บทิ่ม
โดย
มันเปื้อน
อ้ายแน่หนึ่งอ้ายก็อยากลิ้นน้ำได้นี่
<laughs> อ้ายคนใด
อ้ายอุทัย
อ้ายอุทัยบ่ <laughs> อ้ายอุทัยก็อยากลิ้นน้ำน้องอยู่บ่
กินน้ำมันไหมลูก
นะอ้ายอุทัยอยากได้หยังแน่อยากได้อัน
เปิดเป่ามาแล้ว
สไปเดอร์แมนบ่
เป่ามา
เอาบ่สไปเดอร์แมนเหรออุทัย
ไว้
บ่เอาน้องเพิ่นว่าบ่เอาเนาะเพิ่นบ่มักกล้องปานใดเพิ่นก็สิบังแน่
จะถามว่า
<laughs> เลย
สิทิ่มเพิ่นบ่ให้ทิ่ม เพิ่นเพิ่นเก็บไว้เพิ่นบ่ให้ทิ่ม
เออเพิ่นมักลิ้นเนาะ
นี่เด้อเก็บใส่นี่เด้อ
โดยเนาะตอนนี้เฮาก็สิล้างผักกับน้องน้ำผึ้งเพิ่นเนาะโดย
เออเพิ่นมักขนมมันเนาะ นี่หว่ามักอันนั้นหว่า กลิ่นมันอิ่มเข้าเลย
แต่ตัดคลิปเดียว
คนอันนั้นเป็นมันฝรั่ง
กินให้กินก่อน ไปทำแล้ว คือจะทำแล้ว
ได้จ้ามันสายบอล
ไปนั่งนะ
เดี๋ยว
มันจังสิได้อยู่ใส่กล้องเจ้า
เอาสีล่างผักบุ้งก่อน
แล้วเอาไปเอาตังค์มา
เอาน้ำใส่ละเอาน้ำใส่ก่อน
เอาได้งอดอะไรนี่
ขึ้นพูดอะไรอะไร
มาสร้างมันเลยค่ะ
ตั้งน้ำใส่
เขาเล่นไม่เข้าเลยก็มาดิ
ดวงสายสาดวง
ไอ้ ไอ้เพิ่นทันได้เอาอันน่ะหยอกเลยน้องก็อยากได้น้ำ
ว้าเอาให้น้องกินเลยลูกให้น้องกิน
ดวงสายสา
เมื่อจะไม่ซื้อให้ไหม
อยู่น้ำแม่เด้
เมื่อจะว่าเมื่อจะว่าให้น้องกินนะ
เอาเรื่องนะ
ปีโป้เลยปีโป้
เดี๋ยวเบิ้งสายสาตัวนี้
ปีโป้ยังเป็นกิน
ก็ได้หลายดวง
ปีโป้เลย ให้น้องกิน
เขายังไม่ได้ใส่หัวมันน่ะ
ได้หัวค่ะ
อยู่น้ำแม่เลย
เอาบ่อน ว่าเอาเอาแต่เอาให้น้องกินลูกให้น้องกิน
เขาไปละ เออยังเท่านี้แล้วมันตลอดมาน้ำกัน
โอ้ยแล้วเลย
อันนั้นแห้งแล้ว
แล้ว
แล้วปวดทางแขนอยู่
ได้ยังงามนะแห้งแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่เป็น เวลาเดี๋ยวกินแล้วที่ขึ้นซักอีก
แต่แม่นอานามาแล้วก็แล้วแต่แล้วแล้วจะเข้าแล้วท่านตลอดแล้วขาดตลอดขอบคุณ
เอาไปนะ พ่อพ่อ
เอาไปหาโหลดจะได้อะไรกัน จ้า
เดี๋ยวเช้าดูก่อนเอาสีล่างซองน้ำ
มาเยอะลูกละมาเยอะมาเยอะมาเยอะ เดี๋ยวเสียคอยดูดูใส่เน่า มาเยอะลูกเยอะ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 
อันนั้นให้เขาแน่ ง่ายๆ
อืม
อันนั้นเขาแน่
อะไรยัง
อันนี้เลย
ฮะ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 
อ้าว แล้วเขาก็ล้างเอาน้ำหนึ่งเขาสิล้างน้ำที่สอง น้ำมันยังอยู่ในของนี่ อ๋อ มีปลาขอหน่อยพร้อมเนาะ
เออปลาคอ
ปลาขอไป
พอแหล่จะว่านอยู่จ้ะ
แล้วไปอันน่ะบอก
เราเลิก
แล้วเราไปใส่อยู่ใจ ปลาขอลุงเหล่เนาะ เอาไว้ให้ร้าน เอาไว้ให้ร้านบริเวณใดกับลูก
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
อยู่เนาะ
อยู่เนาะ ลิ้นอันใดแล้วลิ้นอันใด
โอ้ย
ดัง
ไปน้ำอยู่ยะ
บ่เฮ็ดลูกเจ้าทำบ่อยู่ใกล้น้องเดี๋ยวมาพี่
อยู่ใกล้เตาไฟกับสีควันเนี่ยเนาะพี่น้อง
เออเจ้าลิ้นก่อน เจ้าจะไปอยู่ใกล้น้องเจ้าอยู่คนละบอลกับน้องเด้อ
เอาเอาน้ำมาอีก เอาน้ำไป ไปเอาเลย ลงมาเจ้าลงกัน
อันนี้ขนาดเขา
เอาใส่ เอาน้ำมันสะเด็ดก่อนเนอะ
เด้อ เอาจะเห็นน้องเด้อเด้อ
นี่เด็กน้อยยัวๆอยู่เต็มเฮือนน้องน้ำผึ้งเพิ่นเลยเนาะ
นั่งลงลูกหลานนั่งลง
สะดวกพาน้องเฮ็ดหยังนี่เนาะ
ล้างผัก
ล้างผัก อืม ล้างผักใส่กระเปียกเนาะ
ผักเข้าก็บ่อยากงามปานใดเนาะ มันอยากช้ำ
เอาตากแดด
ตากแดดมาพร้อม
เอาเอาไว้หลังรถเดี๋ยวตอนเขามากิน
มันเหี่ยวพร้อมเนาะ
แม่น
เอาไว้หลังโลด ได้เลย อานนท์อานนท์กระโซนี่เนาะ เดี๋ยวตัดอันนี้ออกอีก เดี๋ยว อ่ะผม ทางเอื้อยเพิ่นกกำลังต้มน้ำต้มอยู่เนาะตอนนี้ เอากระแบ่งเวียกกันเนาะสะดวกการล่างพัก
สาวดวง ซีม สาวดวงซีม
<laughs> ซิมบ่ได้ได้อยู่ทางหนาว
เป็นคนเดียวแล้วจะไปเพิ่ม
น้ำผึ้งไปใน นั่งไม่ละพักบัว
ถ่ายไม่ลงคลิปสับเจ้าเลย ให้ทุกคน ให้ผู้ติดตาม
อานนท์เนี่ย เออนำถักแต่ง มันไม่ถักแต่งขึ้น
นอน
อืมอ๋อแล้ว ใส่ถุงขี้เหนียว อืมไว้ดีก็ได้ ว้าวดอกนะ มาไปเลยสิอันนี้นะ
ฟ้าเสียง
โดยทางนี้เพิ่นก็กำลังลงมือโบกอยู่เนาะ ทางเฮาต้มข้าวเปียกกันยังบ่แล้วเพิ่นโบกถ่าเนาะสมซาข้าวเปียกสุกเนาะ ทางนี้ก็มาใส่บานประตูเลยเนาะสร้างเพิ่นมาใส่
มือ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 
ให้มั่มซอยเนาะ
คือสิหลายที่เฮ้ย โอ้บ่หลาย
สร้างนี่ก็อยู่บ้านน้องพื้นนี่แหละว่าสร้างนี่เนาะ
กันติดกันหมดเลย
แม่นบ่โอ้
บ่เฮ้ยมึงเห็นนี่ถึงแล้ว อืมมันเข้านี่
ลูกเอาคางแม่นบ่
ลูกลูกเอาค่ะ
นั่นแหละ
อืมลูกเอาคาง
ดู มีแต่พี่น้องเขาเองที่เนาะซะนี่
เออ
<laughs>
เขาเบิ่งไว้หน้าแล้วพอ
ประมาณเซนหนึ่งเลย
เบิ่งไว้หน้าคือเอาคาง
ออกก่อน
เดี๋ยว
เขาว่าอันเนาะอันแบบว่าคันมีอันปกอย่างทางนี้นะคือสิค่ะ
อ๋อนี่ให้ผัก เตะเตะมันดู
ทางนี้
คือสิดี
ตีนมัน
เขา
หักเพิ่นใส่ประตูใหญ่เลย
เตะมันล่าง
พังพังเบิ่งนะคอย
เด้
เตะ
บ่แล้วเขาอัดตัวนี้เขาใส่ปกเอี่ยมตัวนี้คือสิดี
เออเขาว่าเขาก็ว่าอยากอัดได้ตรงนี้นะ
อืม
แม่
โอ้ย
ทุบออกบ่หรือว่าใส่ประตูอัดเลย
เอาเขาเอาวงกบเนี่ยอ
โอ้ย
โอ
อกเขากระกอบัดกอบัดแล้วเขาก็ทุบตัว
้ แม่นแม่น
นี่
คอยถามมักลิมันกับบ่จักมันว่า
โดย
เอา
เสียงก็สิลักไหลเนาะพี่น้อง
ไปเลย พอ
ต่อ
มาร์กไว้ในแม่ซอมึงอ่ะ
บัดเข้ากบไม้เพิ่นบักนี่สิหายอีกมันจะเบิ่งเด้อ
มาแล้วลูก
<laughs>
อืม
ทางนี้ก็โบกเนาะพอดีจังหน่อยก็แล้วได้นี่เนาะ
มันต้องได้ออกอีกว่า
จังหน่อยเพิ่นปั่นหน้ามัน
ปั่นนะ
โดย
ซอมาร์กไว้
เดี๋ยวมันตีมา
มาสองนี่แล้วแล้วน้องแหละ
มันบนในตีน
อืม แน่
สองให้บอก
บ่ถึงปั่น
ทางในนี่โบกแล้วหมดเลยเนาะทางในเนาะ
ตีมา เออ ล่างล่างสองข้าง
เพิ่นก็เอาเครื่องเอาของเข้ามาไว้นำกับมีเนาะ
ล่างสองข้าง
มันเป็นร่างทางเดียวเลย
โดย
ล่างสองข้าง
ที่ที่ไม่กัน
เพิ่นก็สิเอาออกเมื่อเนาะบานประตูทางนี้แล้วก็สิใส่ใหม่เนาะ
มันดุมันดุ
โดย
บาน
โอ้ล่างทางหนึ่งร้อยเนี่ย
แม่สะดวงก็เป็นคนหิวขูปูนเนาะมื้อนี้ผู้ช่วยบ่มามื้อนี้
มาแทบก็มีคนกินได้
เอาตัวใดตัวหนึ่งก่อนเลยกบตัวนี้ก่อน
ก็เป็นได้
ล่างอันทางเดียว
เอาลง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 ก่อนล่างก่อนล่างก่อนทาง
แค่นั้นไม่สามเดียว
ลงมาล่างก่อน
สั่งกะโลต่างหากบ่แม่
ฮะ
สั่งกะโลต่างหากบ่ไผติดกะโล
อันนี้เขาสั่งกันโลเขาว่า
ยังบ่ฮู้ได้
ยังบ่ฮู้
นี่ได้สามโลกอะไร
เออ
เออ
เจ้าบ่
แม่นเลย
อ้าว <laughs> สั่งกะโลก็อยู่นี่สั่งบ้านประตูก็อยู่นี่เนาะ <laughs>
ลงต้นมันถูก
จะหน่อยก็แล้วแล้วนี่สะบ่โดนแล้ว สั่งเพิ่นก็เข้าเลยเนาะ สิออกไปกบอยู่นอกบ่นะ
อืมมันดัง
อืม
โอ้ เพิ่นสิออกไปกบอยู่นอก
เอาไปหาแม่ตั้งลงไปใส่น้ำ
โดยตัวนี้ลูกศิษย์ทงหน่อยเฮาสิเอาเข้าไปไว้ให้เพิ่นเนาะแบ่งไว้ให้เพิ่นนำเฮาใส่บ่หมดเนาะเพราะว่าลูกศิษย์
เสียบพักแล้วคุณมา
สองโลบ่หรือสามโลนี่แหละ
ทอดก็คุณเฮา เพราะว่าคันสิดึงใช้ตู้เย็นจ้ะ บอกแล้วเอาเอาใช้ตู้เย็นนี่มันหลายปาก เอาตัวนี้มานี้ เอาของเฮาน่ะมานี้
เออ
เอาใช้ตู้เย็นไป
เฮาก็เสียไว้นี่นะแบ่งไว้ให้เพิ่นไว้ทอดกินเนาะโดย
ถึงมาเลย เลยหน่อยนี่ปากนั่งแง่ใด
ได้เบิดตามต้องการ
ไม่สี่แปดไม่อันนี้ก็ได้บ่
ได้นะ
ทางนี้ก็ กำลังต้มน้ำต้มอยู่เนาะ
มันใหญ่แล้วมัน มันสะดวก ตัวใหญ่กว่านี้
หม้อกำลังผด
บ่อยากได้ไปปาดไม่น้อยดอก บ่
ทางนี้กำลังเตรียมการสีนกบไม้
ปาดไม่น้อยแซมมันเฮาอะนะ ปาดปาดไม่น้อยแซมเตาถ่านมัน
กบบานประตู
นะ
น้องน้ำผึ้งเพิ่น
เด็กแป๊บเดียวก็ขาด
เข่าได้เหลื่อยแล้วเนาะ เอาไปตัดไม้เผาถ่านที่ฮากะ
เออตัดใหม่หน่อยแซม
เออนั่นจะห้าพันกีบ
ซื้อเท่าได้นี่
ต้องหาพัน
เช้าหาพันบ่
จะห้าพัน
ตัดขากอยู่บ่
เออ
จักเลยแป๊บเดียวมันก็ขาดนะนะ
ขากก็เลื่อยนะคะอีกบ่จักเนาะ
เรือใหญ่นั้น แถวยาวมันจะทำอะไร
เออ
ไปกลับไปกลับมาไหน
เนาะ
กลับไปกลับมา
สีคือเลื่อยเฮาธรรมดานี่แหละวะ
แน่นอน
สร้างนี่ก็กินข้าวแล้วบ่สร้างนี่เนาะ
แล้วแล้ว
แล้วแล้วบ่ คิดว่ายังบ่ได้กินคันยังบ่ได้กินเลยกินต้มข้าวเปียกนำกัน
เจ้าอยู่แล้วนี่ชื่อเจ้า
โดยตอนนี้เฮาก็กำลังสิเอาลูกชิ้นลงเนาะเอ้ยใหญ่จะปรุงแล้วแล้วบ่
มันขึ้นมานี่ได้มีแต่เก้าสิบไป ชำระเลยบัญชี
เรียบร้อย
เพิ่นปรุงแล้วเลยเนาะในหม้อกะ
มัน นาย
สิเอาลูกชิ้นลง
นี่แต่สิเอาหมูยอลง
เจเปิดเน็ต
หมูยอแล้วก็ลูกชิ้นเนาะ
หน้าอีกบ่ได้
อืม
อ้าวมันหมดแล้วเด้เจ้าบริคิดเขาเลยเด้
มีแครอทแล้วก็หัวไชเท้าเนาะ
ที่ขอแต่เก้าสิบสี่พันหนึ่ง
แม่นบ่หัวไชเท้า
แม่นหัวใส่เท้า
ที่มาหลาย
หรือว่าหัวผักกาดขาวแม่นบ่
บอ
บ่แม่น
หัวไฟเท้าค่ะ
ธงโสด
ก็สิได้ยินเพิ่นเสียงกบไม้เนี่ยเด้อพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ผักกาดเท้ากับผักกาดขาว
ให้เป็นคนเขียนในเพิ่นธงโสด
โดย
ธงโสดได้อันบินไฟนี่
จ้าเจ้าไฟเขาเอง
นี่แหละเจ้าก็ได้เป็นหนี้แล้วนี่
ใส่พื้นเนาะมันก็สิควันแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ป้าพอดีเต็มหม้อเลยเนาะ
บอเมียนเดียว
หม้อนี่ก็ยืมของป้านางมาเนาะหม้อ
เมียนเดียว
<laughs> เพราะว่าอยู่พี่
เอานี่ลงเลยครับไปสิตักอันนี้ ตักน้ำมัน
โดย
เออกันยังหลายอยู่เด้มันยังเป็นล้าน
ป้านางไปใส่
เพราะว่าสิตักสิลวกใส่
ล้านตากแดด
มาแล้วพอสิแบ่งน้ำมันไว้ให้ลวกให้เขาป้านางไอ้คำซุกแล้วก็แม่เฒ่าน้องทงเนาะ
ค่อยๆ
ตอนนี้เขาถ่าหม้อผดจักหน่อยเนาะโดยแล้วก็สิเอาเส้นลงเนาะ
ของเจ้าสูบ
ป้าพอดีเต็มหม้อเลยพี่น้องบาดนี้
อ๋อ หมูลวก
ของเจ้าสูบยา
เลย
ลืมก่อนเลือด
แล้วเจ้าอยู่น้ำผล
โดยตอนนี้เขาก็กำลังจะเส้นข้าวเปียกลงเนาะสั่งเพิ่นก็เช่ากบไม้เลยเนาะ แต่นอกเพิ่นก็กบไม้เพิ่นเช่าน้อยหนึ่ง <laughs> ผักบ้งเฮาก็ลวกเลยเนาะมีแต่เฮาลวกเสร็จเลยเฮาสิเอาผักบ้งลงเลยเนาะดู
ปลาเห็ด
ล่นบ่จักเลยเผื่อผักอีก
ผักเขาตอกบ่บดเอาลง
ผักเฮาใส่เอาถ้วยเอาใส่ถ้วยเลยเนาะเพราะว่าผักเฮาลวกเลยเนาะ หมอน้อยโพด หมอน้อยบัดนี้
หมอมันน้อยโพดพี่น้อง
ดังพื้นมันก็สิควันแหน่ บ่คือเราดังถ่าน
ได้ได้ได้สได้สามคนแล้ว
ควันบ่
ไปขีดอะไรบางคืน มันคือดังผ่านพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ใส่เส้นแล้วเนาะจะหน่อยก็แล้วเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวงก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบสิบ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยขอให้ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะเงินไหลนองทองไหลมาเนาะทานมื้อเช้าไหลข้าวมื้อแลงเนาะโดยจากที่นี่สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเนาะพบกันคลิปหน้าเนาะโดยตอนนี้เฮาก็กำลังสิย่อหมอแล้วก็พาน้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องโดย พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย